ทิศทางของอารมณ์มาถูกละโอเคคนต่อไปค่ะ V4 V5 ช่วยไปดูเพลงให้หน่อยค่ะ
แล้วรีบลุกรีบลุก อย่าเอวอ่อนอย่าเอวอ่อน เดินเต็มเท้า
แกจะถือเนื้อว่าไม่ถือใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบท่องเอา character ให้ได้ ดูเพื่อนก่อน
เอาเท่าที่ได้ตรงไหนเต้นได้เอาตรงไหนเต้นไม่ได้ไม่ต้องเต้น สวยจะตายปะ
เซ็กซี่ที่สุด
ไรหมดเราจะพูดว่าอะไรแป๊บนึงนะลูกเราจะพูดว่าอะไร ตรงนี้จะชอบใช่ไหม
นิวอย่าเพิ่งกังวลท่าเต้นนะเอาความรู้สึกมาก่อน
ไปตามมาวิญญาณเข้าสิง
มันไม่ออกอ่ะเดี๋ยวก่อน รู้สึกว่ามันไม่ออกอ่ะมันแบบ
มันเขินตัวเองอ่ะมันต้อง
ความหมายที่อันนี้และประโยคนี้มันเป็นประโยคที่คนไทยเข้าใจ Do you love her? Do you love her? Do you love me? Do you love me? เนี่ยอันนี้มันคนไทยเข้าใจฉะนั้นมันคือถามอ่ะ ชอบเขาเหรอชอบยายเจ๊นั่นเหรอ ชอบยายนั่นเหรอชอบนั่นเหรอแล้วชอบฉันไหม
ค่ะ
ชอบฉันไหมมันไม่ใช่แค่ถามอย่างเดียวมันคือ
บังคับ นิดนึง
ฉะนั้นมันคุณต้อง power มากเลยตรงไปโดยเฉพาะประโยคนี้ นึกออกไหมคะแล้วก็ คือทิศทางมาก็ไม่ผิดหรอก
ใช่แต่ว่ามันยังดูแบบมันต้องตอนนี้มันเป็นแบบทิศทางของเด็ก15มันต้องดูอัพอายุขึ้นไป
ไม่เอาเด็กผู้หญิงนะนิวเอาสาว
มันคือผู้หญิงสวยคนหนึ่งที่มั่นใจตัวเองคิดว่าถ้าฉันเดินไปถามผู้ชายคนนี้ว่า เอาวะล่ะเขาต้องตอบ yes แน่นอนฉันจะไม่มีทางหน้าแตกกับคนนี้
คือหนูอย่าไปคิดว่าเอ้ยสิ่งที่หนูทำมันจะแก่แดดไหมมันจะเกินวัยหนูไหมนี่เรากำลัง อยู่ใน part หนึ่งของ character นี้คุณเป็นศิลปินคุณต้องทำให้ได้ความเซ็กซี่ในตัวของผู้หญิงทุกคนมีเอาความเซ็กซี่ในตัวคุณไม่ต้องไปเอาความเซ็กซี่ของใครเอาในแบบของคุณแล้วอย่าอายที่จะถามเขาอีกทีน่ะ นิ่งๆขึ้น สายตา
อ๋อ
ยิ้มไว้เลยฉันส วยฉันสวย โอเคค่ะพอ โอเค ทิศทางมาไม่ผิดหรอกค่ะแต่ว่าก่อนเริ่มทุกครั้งหนูต้องก่อนทันทีที่ขึ้นเวทีพูดเลยฉันสวยที่สุด นางชะนีนางนั้นจะต้องแพ้ฉัน นางไหนก็ไม่รู้สร้างมาหนึ่งนาง
คือ subtext เพลงเนี้ยมันเหมือนแบบพูดว่ารักฉันหลงฉันรักฉันหลงฉันแบบเนี้ยแค่นี้เองอ่ะทั้งเพลงอ่ะ
ใช่ วิธีที่มันเต้นเนี่ยมันคือมันเป็นมาจากการสะกดอะ
เออ
สะกด
มันเป็นเวทมนต์อ่ะเพลงเนี้ย
ซึงซึงซึงรักฉันรักฉันแกต้องมาเป็นของฉัน
เออ
นึกออกไหมลูกฉะนั้นหนูจะขึ้นโดยที่หนูไม่มั่นใจไม่ได้เลยเพลงนี้ผู้หญิงคนนี้
ใช่
มั่นใจมาก เธอรักฉัน รักผู้หญิงนั่นแหละรักฉัน
แรกเหมือนแบบว่า
นั้นการที่คุณถาม love me do you love me คือมันแบบ love รักหรือยังรักหรือยังทุกครั้งที่หนูร้องไปมันคือการ
จริงๆท่านเนี้ยถ้าแบบฟังง่ายมันจะเหมือนว่า
ไล่เวทมนต์ทุกครั้งที่หนู move มันคือการที่ทำให้เขาชอบ
เธอรู้ใช่ไหมเธอแบบ ก็สวยเลยเธอมันน่ารักมาก
นะคะ
ฉันแทบบ้าเลยเขาชอบเธอเธอ
โอเค ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
มั่นใจมั่นใจ
สวย
ตลอด
อันเนี้ย
มั่นใจ
อันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วอันนี้มันเป็นแบบว่า
เวลาโอเคมา 5มา 6ไปช่วย
ใครๆก็บอกว่าแบบ
นิว
ค่ะ
บอกว่าเหมือนเธอกับฉันมันเหมาะกันอะไรเงี้ยมันก็รออย่างนี้แล้วไงฉันพร้อมแล้วไง
ตอนเริ่มอะดนตรีขึ้นอ่ะพี่ว่านิวก็ต้องพร้อมแล้วพร้อมก่อนดนตรีเริ่มเมื่อกี้
ถูก
มันยังนิ่งๆเรียบร้อยอยู่เลยอ่ะ
แต่ว่าอันนี้มันแปลไม่ถูกถูกป่ะ หรือว่าคนอื่นก็บอกว่าเราโคตรเหมาะกันเลยคือเรา
คือ ถ้าเกิดสมมุติหนูไปยืนอย่างเงี้ยนะลูกจังหวะที่พอหนูไปยืนเนี่ยไฟเขามืดรอจังหวะหนูมาเนี่ยหนูยืนปึ้งเนี่ย
ฉันนอนอย่างนี้มันพูดกันง่ายๆมาดิ
บิวเลย
ปึ้งมาแล้วฉันสวยที่สุดแล้วแบบขึ้นปุ๊บรอเลยฉันสวยสุดฉันเต็มที่ฉันสวยที่สุดมองตามาแล้วจิกตาแล้วหาว่าไอ้เหยื่อเนี่ยตรงไหนเนี่ย
หนูฮึบเลย
จิกเหยื่อไปพอขึ้นมาจังหวะที่คุณไปเงี้ยตามาแล้วคุณต้องเหมือนไล่เวทมนต์แล้วต้องเชิดอ่ะ
อันนี้น้องๆทุกคนฟังหน่อยแล้วกันคือพี่โดยส่วน
เด็กๆเอ้ยฟังหน่อย เด็กฟัง
เด็กๆโดยส่วนตัวพี่รู้สึกว่า พวกเราอ่ะอันนี้ที่ผ่านมา2 วีนะรู้สึกเลยว่าคำแรกของที่ร้องอ่ะ
ยังไม่มีส่งพลัง
ยังไม่มี ยังเหมือนยังไม่พร้อมอ่ะ ทุกคนเลยยกเว้นปั๊ม หรือมีอย่างนัตตี้ถ้าสัปดาห์ล่าสุดอะปั๊มกับนัตตี้สำหรับพี่อ่ะคำแรกอ่ะพี่รู้สึกละแต่คนอื่นอ่ะขึ้นมาคำแรกยัง หลายคนเลยที่แบบค่อยๆค่อยๆเอาเพลงบิวตัวเองอ่ะซึ่งพี่ว่าไม่ได้
ใช่
ต้อง
คุณต้องจังหวะที่บึ้งหลับ
ใช่ ไฟดับเงียบเนี่ยบิวละ
ไฟดับเนี่ยคุณต้องแบบมาแล้ว เข้าแล้วของเข้าแล้วองค์ลงแล้วนึกออกไหมต้องมาแล้วแบบมาคุณจะเป็นอะไรคุณจะเป็นมาเซ็กซี่คุณต้องสิงแล้ว
อืม อืม
คุณจะมาทางแบบโหดคุณต้องมาแล้วคุณแบบโกรธมาแล้ว
คือมันเป็น
นึกออกไหม
อารมณ์เหมือนถ่ายหนังก็บอกพร้อมพร้อมก็พร้อมเลยอ่ะกล้องก็ยังไม่รันก็พร้อมแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ว่าพอกล้อง5
อืม
4 3 2 1แล้วค่อยๆเริ่ม0 1 2 3ไม่ใช่นะคุณต้อง10
เออ
10ก่อนที่เขาจะรันกล้อง
อืม
ข้างในคุณต้อง10แล้ว
อืม
แล้วพอ action คุณเข้าไปสู่สนามไม่มีนักบอลคนไหนเข้าไป warm up ในสนาม
ใช่
เขา warm up ข้างนอกจนเขาพร้อมแล้วเขาวิ่งไปเล่นเลยหนูเข้าใจใช่ไหมลูกนะเหมือนกันพอคุณยืนเนี่ยถ้ายืนทุกอย่างการเตรียมปุ๊บห้ามเตรียมแบบนี้นะอย่างสมมุติว่าเขาให้ครูเขาให้ยืนหันหลังพอไปถึงปุ๊บหันหลังนี่คนดูเดินไปสวัสดีค่ะต้อยลาต้อยไปยืนเตรียมตัว
อืม
ตายสนิทนะถ้าคุณเริ่มแบบเนี้ย คุณเดินไปปุ๊บหันไปปุ๊บเตรียมตัวปึ้ง คุณพร้อมเลย มันกราวมันทำให้คุณแน่นฝังคุณหมดเลย นะอันนี้ในความรู้สึกนะคนเป็นนักแสดงถ้าคุณรู้สึกปุ๊บมันมาออกหมดเลยทั้งท่าทางมันทุกอย่างแต่ถ้าคุณเริ่มจากการไปยืน
อืม
ตายเตรียมตัวตายเลย จริงๆถ้าจะยืนปุ๊บแกรนถ้าเป็น
แล้วการ
character ไหนใส่ซะตาออกทางตาทั้งหมดปึ้งหันปุ๊บโชว์เลยคุณจะมาน่ารักคุณจะมา entertain คุณมาเลยคุณยิ้มตั้งแต่เพลงจะขึ้นคุณโกรธคุณดุดันคุณโมโหคุณหงุดหงิดตัวเองคุณมาคาสโนว่าอะไรก็ตามผีต้องสิงคุณก่อน
วิธีการง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือพอคุณมีสมาธิพอเตรียมพร้อมปุ๊บไอ้คำที่เราหา character มา
พูดมันก่อน
ตะโกนคำนั้นพูดมันก่อนเลยแบบ
ในใจของเราดังๆนะไม่ใช่พูดออกมานะ
เอาปะล่ะ แล้วก็พร้อมเลย เอาปะล่ะเดี๋ยวพูดออกมานะเดี๋ยวตกใจคิดในใจนะตกใจ
เดี๋ยวคนดูแบบ ตกลงจะเอาใช่ไหมคนดู ไม่ใช่แล้วลูกล่อแหลม
คือพูดคำนั้นออกมาในใจดังๆแล้วคุณจะ ช่วยบิ้วคุณอารมณ์คุณได้เยอะอะ
ใช่ใช่แล้วหาโฟกัสตาเพราะว่าการที่หนูจะเซ็กซี่หันกลับมาปุ๊บแล้วเป็นอย่างเงี้ยหันกลับมาปึ้ง
อันนี้ยังอยู่นะ
มองใครดีเหรอ
อันนี้ยังอยู่
ดูติ๊งต้องไปทันทีนึกออกปะคือถ้าเกิดสมมติหนูหันมาปึ้งแล้วมันจบที่ตรงนี้ หา point เลยมองชัดๆหันไปปึ้งตาอยู่ที่โฟกัสนิ่งๆชัดเจนจุดเดียวเข้าใจปะคะ เข้าใจป่ะนะหาโฟกัสนะเจ๊นะ
อ่ะมา
ป่ะ
น้องม่วงมาแล้ว
การเซ็กซี่นี่ทำอะไร
อ่ะ คำของหนูคือ
ถึงไหนแล้วอะ
เหรอ
เหรอ